นู่นอ๋อไลฟ์สดคนเดียวทั้งวันเลยครับ วางอะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ในโลกนี้ไม่มี <coughs> ผู้ใดที่จะประสบความสำเร็จหรือพ่ายแพ้และล้มเหลวนะครับ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ถ้าหากวิเคราะห์จากรูปร่างหน้าตานะครับ บางคนเกิดมาสวย รวยทรัพย์นะครับ ประวัติการศึกษาคนเหล่านั้นไม่แตกต่างกันมากนัก เขาว่างั้นนะครับ แต่บางคนกลับได้ความนิยมชมชอบจากบุคคลทั่วไปนะครับ ในขณะที่บางคนนะครับ ไม่เป็นที่ ต้อนรับของบุคคลอื่นนะครับ บางคน บริหารการเงินเก่งมากนะครับ แต่บางคนกลับกลายเป็นหนี้เป็นสินนะครับ <coughs> ชาวบ้านทั้งปีว่างั้นนะครับ บางคนมีความสุขกับชีวิตเสมอนะครับ อยากจะไปเที่ยวก็ได้ไป อยากไปทะเลก็ได้ไป เสาร์นี้ก็ยังจะได้ไปอีกนะครับ แต่บางคนกลับหน้าเศร้าทั้งวัน ไม่มีเคยมีความสุขนะครับ พาดพิงแต่คนอื่นนะครับ บางคนพบแต่ความโชคดีนะครับ ถูกหวยรวยทรัพย์อยู่เรื่อยๆนะครับ ในขณะที่บางคนพบแต่ความโชคร้ายนะครับ สเกิร์ตไม่สนิทน็อตใส่ไม่ครบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ บางท่านอาจจะตอบว่าทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับวาสนานะครับ พาไปนะครับ คนไหนวาสนาดีชีวิตก็มีความสุข คนไหนวาสนาไม่ดีก็จะ พบเจอแต่สิ่งร้ายๆ เขาว่ากันไปอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่ว่าจะตาชีวิตนะครับ จะมีจริงหรือไม่ก็ตามนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับ ชะตาชีวิต ของเรานะครับ ถ้าหากเรามีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าสู้ชีวิต กล้าที่จะฝ่าฟันกับมันนะครับ มีความขยันนะครับ มันเพียรสิ่งที่ เคยเลวร้ายก็จะดีขึ้นว่าสั้นนะครับ สิ่งที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้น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 ไปในทัศนะของผู้ที่ประสบความสำเร็จเขาบอกว่านะครับ พวกท่านต่างเห็นว่านะครับ ความสำเร็จคือนะครับ ผลพวงแห่งความมานะบักบั่น เป็นเส้นแบ่งระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลวก็คือนะครับ เมื่อล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็ ถ้ากล้าที่จะสู้ต่อไป อย่างไม่ท้อถอย ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จอยากได้อะไร ก็จะได้สิ่งนั้นสมปรารถนานะครับ ท่านผู้รู้เขากล่าวว่าอย่างนั้นนะครับ สมัยนี้นะครับก็ แตกต่างหลากหลายกันไปนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ บางคนนะครับทำแทบตายนะครับ ก็ทำแทบตายนะครับ บางคนก็ยังไม่ตายนะครับ แต่ก็ทำแทบตายเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาก็คือ ยังไม่ตายนะครับ เพราะเขาต่อชีวิตยื้อชีวิตให้อยู่นะครับ ประมาณนั้นไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้เรื่องเล่าให้ฟังนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ ในส่วนของ สิ่งที่ เล่าให้ฟังวันนี้นะครับก็คือ เรื่องของคนนะครับที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับบางคนก็ก็ ไปได้ดีบางคนเขาก็ เป็นเหตุนะครับในส่วนของ ทำให้นะครับชีวิตของตัวเองเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคนที่ ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับคนที่กำลังจะไม่ดีก็ ให้มันผ่านไป โดยที่ ตัวเรานะครับกำหนดชีวิตของตัวเราเองแล้วกันประมาณนั้นครับผมขอบคุณครับ